अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान मेरा नाम है मैं थाईलैंड से हूँ।อัสสลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้กลับมาเจอกันกับขวัญอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่ปากีสถานค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็เช่นเคย เช่นเคยคือขวัญไม่ได้มาเล่าอะไรหรือว่ามาบอกอะไร เกี่ยวกับสาระต่างๆให้เพื่อนๆฟังนะคะ แต่ว่าสำหรับวันนี้พวกเราจะไป vlog กันนะคะ จะเป็นที่ไหนนั้นเนี่ยคอยติดตามกันด้วยนะคะ คอยติดตามไปดูนะคะว่า ข้างหน้านี่จะเป็นยังไงแล้ววันนี้นะคะ อากาศคือแบบ ครึ้มๆนะคะ ฝนตกนะคะคืออากาศกำลังดีนะคะ ไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาวมากนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอากาศมันเหมาะแก่การที่จะแบบออกเดินทางไกลๆนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาไปที่ไหน เดี๋ยวคอยติดตามกันนะคะ
हैं ऐसे ही है ना? हाँ, उर्दू ऐसे ही बनती।
ไปขึ้นรถอีกคันหนึ่งนะ ใช่ โน่นนะคะรถอีกคันหนึ่งอยู่โน่นจอดอยู่โน่น วันนี้นะคะ อากาศดีมากนะคะ คือแบบไม่แดดนะคะ คือเหมือนแบบ ฝนจะตก ไม่ใช่ตกนี่ตกแล้วนะ <laughs> คือแบบอากาศดีนะคะ คือไม่ร้อนมากนะคะแล้วก็ไปค่ะเราอาจจะไปเจอกันระหว่างทาง
ก็ไม่หนาวมาก
หรือว่าอาจจะไปเจอกันที่โน่นเลยก็ได้นะคะ ไปค่ะไปไปไปเที่ยวด้วยกันนะคะ Driver.
तमाम घुमा दिया है।
They close.
हाँ ना, क्यूट है।
และตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงที่ Khewra แล้วนะคะ Khewra Salt Mine นะคะ หรือเรียกกันง่ายๆว่า Salt Mountain นะคะ มันก็คือภูเขาเกลือนั่นเองนะคะ ซึ่งมันอยู่ที่ Khewra นะคะ แต่ก่อนนะคะตั้งแต่ขวัญมาตั้งแต่ห้าปีที่แล้วนะ มันไม่แบบนี้นะ คือไม่มีหลังคาตรงนี้นะคะ คือจะแดดมากแล้วก็ร้อนนะคะ แล้วก็อีรถรางที่เข้าไปอ่ะก็เข้าไปไม่ได้นะคะ คือมันพังนะคะ และนะคะ ขวัญก็ไม่ได้เช็คประวัติมานะคะว่าที่เนี่ยมันเป็นที่เดียวในปากีสถานหรือเปล่าอาจจะมีที่อื่นอีกก็ได้นะคะ และนะคะก็อี Salt Mountain เนี่ยที่มันเป็นเขาเรียกว่าเกลือสีชมพูเนาะที่เขาทำเกลือกันนะคะ มันจะมีอยู่ที่ประเทศจีนอีกที่หนึ่งนะคะนะ อันนี้ที่ขวัญรู้มาเนาะ อ่าแล้วก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ คนก็เยอะเหมือนเดิมนะคะ คนเยอะมากนะคะ <laughs> นะ โอ้ยไปปากีสถานที่ไหนไม่มีคนไม่ใช่ปากีสถานนะคะ คนเยอะมากนะคะเนาะปรี
हाँ।
คือแบบมายกกันมาทั้งครอบครัวนะคะ รถรางเข้าไปนะ เป็นรถไฟเป็นรถราง
जैसे कि ये hybrid train हो है, कहीं फ्रांस की हो।
แต่เราจะไม่นั่งกัน นะคะ เราจะเดินกันเข้าไปนะ เพราะว่า
टूटी
เขาคือเขาพาเข้าไปก็จริงนะคะ แต่มันเขาจะไม่ได้แบบแบบเดินไปแล้วก็ออกมานะคะแล้วก็อันนี้ค่ะทางเข้าไปค่ะ รถรางไปแล้วนะคะนู่นนะ อันนี้คือทางเข้านะคะ คือเขาจะทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงข้างล่างจะเป็นทางรถรางนะคะ คือเข้าไปข้างในเนี่ยจะมืดนะคะ เพราะว่า มันอยู่ในถ้ำเนาะ แต่ว่าเขาก็จะมีไฟให้นะคะ อ่า แล้วเขาก็จะมีทางเดินให้เนาะ อ่า ทางเดินก็จะอยู่ประมาณนี้ ทางเดินอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นทางของรถรางเนาะ เอาเดินกันไปนะคะ แล้วมันก็มีไฟ <laughs> มีไฟตลอดทางเลยนะคะ คือ อ่า ระยะทางนะคะ เข้าไปเนี่ยหนึ่งกิโลนะคะ ออกมาหนึ่งกิโลเป็นแค่สองกิโลนะคะ ไปค่ะ แล้วเรา จริงๆแล้วนะคะ คือตอนที่ขวัญมาตั้งแต่ห้าปีที่แล้วอ่ะ อืม rock yes อ่า คือ yes มันยังไม่ดีขนาดนี้เนาะ มา เดี๋ยวขวัญจะถ่ายรูปดีกว่า อันนี้เป็นทางน้ำเกลือที่เขาละลายนะ แล้วเขาก็ไหล เขาก็ไหลไหลออกไปข้างนอกนะคะ ทางเข้าหนึ่งกิโลทำไมมันยาวไกลจังเนี่ย โอ๊ยเมื่อไหร่จะถึงที่สวยๆอ่ะ คือมันไกลมากอะดูสิ โอ้ยดูนู่นเห็นไฟลิบลับไหมอะไกลจริงๆนะไม่ได้พูดเล่น ตรงนี้อะไม่ได้กลิ่นเกลือเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเข้าไปข้างในจริงๆอะจะเย็นแล้วก็ที่จำได้นะ จะเย็นแล้วก็จะมีกลิ่นของเกลือเนาะ แล้วก็จะเป็นสีชมพูสวยนะ แล้วเขาก็จะมีไฟประดับเนาะ เออเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะ คือช่วงนี้เนี่ยจะตั้งใจเดินนะคะ เพราะมันเป็นแค่ทางเดินนะคะ มันไม่มีอะไรให้ดูเนาะ เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันข้างในเลยนะคะ โอ้ยหน้านี่มันแผลบๆเลยอะ มันร้อนนะคะเพื่อนๆจ๋า ร้อนมากเนาะกระดำ
No, पर प्यास thirsty.
อีที่สิ หิวน้ำนะคะเพื่อนๆจ๋า เออเดี๋ยวไปเจอกันข้างในนะคะ ไปดูที่สวยๆกัน จะถึงแล้วนะคะ จะสุดทางเดินแล้วนะ มันจะอ่า ที่ที่จะให้เราดูเนี่ยที่เขาตกแต่งให้สวยงามนะ เขาจะเออเนี่ยเป็นทางรถรางอย่างนี้นะไปแล้วเนี่ยเขาถ่ายรูปไว้นะคะมา มันก็จะคือ รัฐบาลคนเอ่อนายกคนปัจจุบันนี้นะคะ แกพัฒนาเนาะอ่าค่าตั๋วก็แพงขึ้นนะคะ แต่ว่าก็คุ้มนะคะ เพราะว่ามันก็เอ่อคุ้มกับราคาคุ้มกับการเข้ามาดูเนาะ ปกติสมัยก่อนที่ขวัญเคยมานะห้าหกปีที่แล้วอะค่าตั๋วร้อยร้อยรูปีเองนะ ตอนนี้ก็คือเด็กสี่ร้อยผู้ใหญ่เจ็ดร้อยนะคะเจ็ดร้อยรูปีนะ ก็ถือว่าแพงระดับหนึ่งนะสำหรับคนที่เขามาไม่ได้เนาะเขาก็อยากมาอย่างนี้เนาะแต่ว่ามันก็โอเคแหละนะฝั่งนี้ก็เกลือนะคะเขาทำเป็นบล็อกบล็อกนะสวยๆอะนะคะ
These are all salt, you know.
อ่าอ่ะ เนี่ยก็คือเกลือหมดเลยนะคะ เกลือหมดเลยนะคะ ก็ทำเป็นบล็อกนี้นะคะ ก็สวยดีนะ คือตั้งแต่ขวัญมาสมัยก่อนมันก็ไม่มีนะคะ อ่า เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันอีกข้างในนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ไปค่ะ โอ้หน้านี่มันจังเลย
No.
เนาะ <laughs> คือแบบหน้าขวัญนี่ดูสิ มันเยิ้มเลย <laughs> เขามาเป็นกรุ๊ปทัวร์นะ <laughs> สงสัยเป็นเด็กนักเรียนมั้ง ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวหลบหลบให้เขาไปก่อนดีกว่า Let them go ตรงนี้นะคะทำเป็นที่ละหมาดนะ <laughs> จริงๆก็คือแบบสุเหร่าย่อมๆนะคะสุเหร่าเล็กๆนะคะ เอาไว้ละหมาดเนาะ น่ารักนะ พอก็ทำแล้วเขาก็จะใส่แสงไฟเนาะ สวยนะคะ ก็นะคะ เริ่มจากตรงนี้ไปนะคะ ก็คือจะแบบมีแบบนี้เรื่อยๆนะคะ เข้าไปข้างในนู้นนะคะ คือเขาจะจับเขาจะจัดนะคะ ไว้เป็นที่ละหมาดมั่งนะคะ เป็นสุเหร่าเล็กๆนะคะ แล้วก็แบบอ่ารูปสวยงามอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็จะเปิดไฟนะคะ ให้มันแบบอะไรนะเขาเรียก เออนะ มันก็จะสวยๆอย่างนี้นะคะ
अच्छा no.
จากนี้ไปก็จะประมาณนี้นะ แต่ว่าตรงนี้ยังไม่มีนะ น่าจะเป็นออฟฟิศเล็กๆของของคนที่แบบเป็น security เป็นคนงานมั้งที่เห็นนะคะ ปกติจะเป็นหินย้อยนะ แต่เนี่ยเป็นเกลือย้อยนะคะดูสิ เกลือย้อยสวยมากเลยนะคะ เนี่ยคือเกลือย้อยนะคะ คือถ้าเห็นด้วยตาเปล่าคือจะสวยมากนะคะ แต่ว่าอยู่ในวิดีโอมันก็เออ นั่นแหละ นะดูสิ สวยนะคะ แล้วเขาก็จะใส่ไฟแสงสีนะ ที่เห็นกองกองอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือนะคะ น้องย้อยลงมาจากข้างบนนู้นนะคะ นะคะ แล้วก็ย้อยลงมานะคะ แล้วก็กองกันอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ไม่ใช่แค่เราเห็นก็กองใหญ่มากเลยนะ ดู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 นี่น้องกองอยู่ตรงนี้นะ แล้วเขาก็จะล้อมไว้ มันก็จะเป็นอาจุดเป็นจุดไปเนาะว่าตรงไหนเป็นยังไงอะไรยังไงเนาะ <laughs> มีใครอยากชิมมั่ง เค็มหรือเปล่า <laughs> นำกินแฮะ อันนี้นะจะให้ดู เนี่ยน้องกองใหญ่มาก แล้วก็จะมีอีกนะคะ คือตรงนี้นะคะ ไปจนถึงตรงนู้นเลยนะ เดี๋ยวขวัญจะพาเดินไปดูเรื่อยๆเนาะ นะคะตรงเนี้ยว่าเขาใส่ไฟเนาะมันก็จะย้อยลงมาเนาะ ย้อยลงมาไอ้นี้คือตรงอีกที่หนึ่งนะ จะต่อจากตรงนั้นนะแต่ตรงนี้จะแบบยาวๆขึ้นไปหน่อย <laughs> น้องจะ <laughs> ย้อยสวยนะไอ้ที่ดำๆนี่คงจะเป็นฝุ่นแน่ๆเลยเนี่ยสงสัยจะเป็นปีที่แล้วหรือว่าปีนี้เนาะดูสิยังแบบไอ้นี่อยู่เลย กองใหญ่มากเลยนะเนี่ย นี่นะคะน้องย้อยมาก็คือสวยอ่ะดูสิ ใช่ นี่นะคะแถบนี้ก็จะใช่หมดเลยนะ เนี่ยน้องย้อยๆลงมาเกลือย้อยนะคะไม่ใช่หินย้อย ใช่หมดเลยนะคะแถวเนี้ย แต่ว่าตรงที่มันย้อยๆก็จะล้อมไว้เนาะ คือจะกั้นไว้นะคะ อ่าเห็นไหมน้องย้อยลงมา แล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นเอ่อเขาทำไว้สวยงามเลยมั้งให้คนมาถ่ายรูปเนาะเหมือนตรงโน้นแหละนะ แต่ตอนนี้เขามีกรุ๊ปทัวร์อยู่นะคนเยอะมากเดี๋ยวลอยเข้าไปก่อนนะคะ ตรงนั้นนะคะที่เราเห็นนะก็คือน้ำเกลือนะคะ
कहाँ का
ที่มันละลายแล้วก็เป็นสระน้ำอยู่ในนี้เลยนะคะ
ये रिफ्लेक्शन है।
คือลึกโอ้ลึก ลึกมากนะคะลึกมากๆเลยนะคะคือเดี๋ยวนะเพื่อนๆเห็นข้างล่างนั้นไหมอ่ะนั่นน่ะนั่นน่ะที่มันเป็นไอ้นั่นน่ะก็คือพื้นเลยนะคะ
हाँ ये रिफ्लेक्शन है।
คือพื้นเลยนะแล้วก็ระดับน้ำดูดูตรงขอบตรงนั้นนะคะนั่นแหละคือขอบนะ
अच्छा रिफ्लेक्शन भी कितनी अच्छी लग रही है ना,
ข้างล่างก็คือแบบลึก มากนะคะ
ऐसे लग रहा है कि yes crystal ही लग रहा है ना।
คือแบบ โอ้โห ลึกมากเลยนะเนี่ย
हाँ
ये मतलब वो है ना, वो melted salt.
Melted salt है हाँ। और इसमें से ये ना निकाल।
ทุกคนคือแบบเริ่มมีอาการเหนื่อย <laughs> เริ่มมีอาการเหนื่อยนะ แบบเหนื่อยกันแล้วนะ คือมันเดินมาไกลกิโลนึงทางเข้านะคะแล้วเดินนี้เนี่ยในเนี้ยไม่นับนะคะ เอ้ยคือแบบเหนื่อยมากนะโอ้ยเขาทำที่นั่งหรือทำอะไรไม่รู้อะตรงเนี้ยดูสิ ยาวไปถึงนู้นเลยนะ เป็นบล็อกบล็อกนะคะคือตอนนี้เขากำลังจะ พัฒนานะคะเพราะว่านายกคนใหม่เขาจะแบบ พัฒนาสถานที่ท่องเที่ยวนะคะให้แบบคนมาดูให้คนมาเที่ยวเยอะๆนะคะ เออเพราะฉะนั้นเรียกใครที่อยู่ Khewra หรือว่าอยู่แถวๆใกล้ๆนะคะก็สามารถมาเที่ยวได้นะคะคือขวัญมาจากอิสลามบัดเนี่ยก็ใช้เวลาเดินทางประมาณเอ่อ สามชั่วโมงนะคะอ่า สามชั่วโมงได้นะนั่นแหละอ่ะใครจะมาก็มาได้นะคะไม่ไกล มากสามารถที่จะไปกลับได้นะคะ นี่เขาทำไว้เป็นที่นั่งหรือเป็นอะไรไม่รู้อะ <laughs> คือยาวมากมันจะยาวมาอยู่ตรงโน้นนะรู้สึกตรงโน้นเลยนะอ๋อสงสัยเขาจะติดเป็น information หรือเปล่าไม่รู้นะ เนี่ยเริ่มติดไปแล้วเนี่ยนิดนึงจะบอกนะคะ ประวัติความเป็นมานะคะว่าอ่าถ้ำเกลือเนี่ยมีความเป็นมายังไงนะคะตั้งแต่สมัยนู้นมาเลยนะคะ มาเลยนะคะ มาเรื่อยๆนะคะ คือแบบ อ๋อ เขาจะติดประวัตินะคะ มา แล้วก็ มานะคะ อ๋อ จนถึงปัจจุบัน อันนี้คืออดีตนะคะ ประวัติความเป็นมานะคะ <chuckles> เออ เพิ่งรู้นะว่าเขาทำไว้ทำไมเนาะ จริงๆเขาจะเขาจะใส่ประวัติความเป็นมาเนาะว่ามันเป็นมายังไงเนาะ
Blue bag. Come. Come and take.
นะคะ
Come.
ตรงนี้เป็นทางเกลือไหลลงมานะคะ ดูสิเขาทำเป็นทางดูข้างบนโน้นนะคะนู่นนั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 ่นขาวๆนะคะ น้องเกลือเขาก็จะไหลลงมานะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นทางน้ำนะคะเนี่ยนะคะเขาล้อมไว้นะน้องเกลือก็จะไหลลงท่อไปนู่นนะคะ เนี่ยไงนะคะ ทบทวนความจำนะ <chuckles> เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปนะคะ เมื่อหกปีที่แล้วนะ ที่มากับฟังก็ไปนั่งถ่ายรูปตรงนั้นนะ มากับคุณสานะคะ เดี๋ยวจะนะคะ ไปถ่ายรูปนะคะ <chuckles> ถึงแล้วนะคะ จะถึงแล้ว เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะ <chuckles> คือมันเป็นความทรงจำที่แบบนานมากแล้วนะคือแบบมันยืนไม่ได้นะก็ต้องนั่งถ่ายนะ แล้วก็จะทำท่าเหมือนเดิมนะจะเอาให้ดูนะคะแป๊บนึงแป๊บนึงมันคือตรงนี้นะคะ คือตรงนี้นั่นเองนะคะ ที่ขวัญถ่ายรูปกับบังเมื่อหกปีที่แล้วนะคะห้าหกปีที่แล้วนะ
मेरे को पूछे आपके साथ कोई फॉरेनर तो नहीं है?
ตรง นี้นะคะขวัญจำ ได้นะ
मैं क्या नहीं
กลับมาทวนความทรงจำไม่เมื่อกี้เด็กๆเขาถ่ายรูปใช่ไหมแล้วเราก็เดินเข้ามาแล้วขวัญก็เดินเข้ามาพอดีเลยน้องเขาก็ถ่ายรูปนะก็จำตัวนะพ่อเนี้ยมันทนได้ขนาดไหนอ่ะเกลือหมดเลยนะเพื่อนๆดูสิมีแต่เกลือทั้งนั้นเลยเนี่ยความเหนื่อยนะมันหยดลงมาเนาะแต่ก่อนนะตรงเนี้ยจะเป็นไม้แบบอะไรนะไม้กั้นไม่ใช่แบบนี้นะเป็นไม้กั้นแบบว่าเหมือนจะหักแล้วอะแล้วก็สวยนะแต่มืดอะมองไม่เห็นเนาะอาจจะมองไม่ชัดนะคะแต่ว่าคือแบบโอเคเลยงานดีนะสวยอะอุ้ยตรงนี้เย็นจังนะคะสงสัยเป็นลมออกมาจากรูข้างนอกหรือเปล่าไม่รู้นะสวยมากเลยนะคะสุบฮานัลลอฮ์คือจริงๆแล้วมันก็อุ้ยคือเกลือหมดแล้วเกลือมันกลายเป็นหินนะคะเพื่อนๆจ๋าแล้วมันก็แบบแข็งตัวเนาะเสียงก้องมากเลยตรงนี้
ताकि
โอ้โหสวยมากนะคะ น้องหินย้อย โอ้ยเกลือ
अच्छा, ऐसे नहीं होता कि एकदम से सारा ऊपर से गिर जाए ना, तो ऐसे ड्रॉप्स ड्रॉप्स गिरते हैं ना,
ย้อยนะคะ อืม
और फिर पानी इकट्ठा हो जाता है यहाँ पे। ये black salt है, no this is black salt
เขาก็จะ ใส่ไฟให้มัน สวย มิกซ์
which we use this area, black salt.
เออ
Then they grind only this one.
เด็กๆเสียงดังมากเลย <laughs> เราออกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปอีกที่หนึ่งเนาะ เดินไปเรื่อยนะคะ จนไปถึงทางออก ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า และเราก็มาถึงทางออกแล้วนะคะ อันนี้คือ อืม สำหรับเจ้าหน้าที่เขานะ อันนี้ก็คือทางออกนะคะ ไป เดินต่อไปนะคะ เดินออก ไม่ทันรถแล้วนะ และนี่แหละค่ะ ที่ขวัญพามาดูนะคะ ก็ เราก็เดินกันออกมาแล้วนะคะ โน่นนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินไปที่รถแล้วก็จะกลับกันแล้วนะคะ คือมีความเหนื่อยมากเนาะ กินแต่ข้าวเช้ามานะ ข้าวเที่ยงยังไม่ได้กินนะ ตอนนี้นะ บ่ายสี่โมงครึ่งแล้วนะคะ และเรานะ ก็จะกลับกันแล้วก็ไปแวะกิน ไปแวะทานข้าวนะคะ ที่ข้างทางนะคะ แต่ไม่รู้ว่าที่ไหนนะ เดี๋ยวค่อยตามไปดูนะคะ รอบนี้นะ ว่าจะแวะกินที่ไหนเนาะ คือแบบสายไฟระโยงระยางมากเลย มีแต่สายไฟ แล้วมันย้อนแสงนะคะ ดูสิ อ่ะ แต่ก่อนตรงนี้จะไม่มีนะคะ ทางเดิน จะไม่มีหลังคานะ จะมีแค่ทางเดินนะคะ อู้ไปถึงตรงโน้นนะคะ ที่เราเดินเข้าไปนะ ก็จะโค้งมานะคะ ดูสิ นะ ไปค่ะ คนนั่งพักกันเต็มเลยนะคะ โอ้ ตรงนั้นก็จะเป็นคลองน้ำนะคะ ไหลลงมานะ แต่ไม่มีน้ำนะคะ เหือดแห้งมาก นู่นนะคะ คือสูงนะคะ ตรงนู้นน่ะ นั่นนะคะ มันย้อนแสงเนาะ <laughs> ถ่ายรูปอีกแล้ว ไปเถอะ หิวข้าวแล้ว <laughs> เด็กๆก็คือเหนื่อยมากแล้วนะคะ โห เดินเหนื่อยมากนะคะ ทางเข้าแค่หนึ่งกิโลไปกับสองกิโล แต่ว่าเดินข้างในก็ไกลเหมือนกันนะ อืม เหนื่อยเหมือนกันนะ จริงๆแล้วอะ แล้วคนก็เยอะด้วยนะคะ นะ แล้วถ้าใครนะคะ อยากมาเที่ยวก็มาได้นะคะ พาครอบครัวมาเที่ยวในวันหยุดก็ได้นะคะ คือมาไม่ยากนะคะ คือ เอ่อ เข้า เอ่อ ขึ้นทางมอเตอร์เวย์มานะคะ ทุกคนคือ คือมีความเหนื่อยมากนะคะ เหนื่อยไหม
Hmm?
เหนื่อยไหม ใช่จ้ะนะ
No, I want to eat.
ไม่ drink first อะ drink first เขาเอามอไซค์เข้ามาขับในทางคนเดินนะ มันก็อันตรายแหละเด็กๆก็เยอะ โอ้ย กว่าจะออกมาได้นะเพื่อนๆจ๋า คอแห้งกันเป็นแถวเลยนะ <coughs> ไปค่ะ แล้วเราไปเจอกันที่รีสอร์ทนะคะ See you at restaurant.
Welcome. See you at R and R.
ไปค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆจ๋าอ่า ตอนนี้นะคะขวัญก็ ออกจากทางที่มันขรุขระนะคะ มา อยู่มอเตอร์เวย์แล้วนะ อยู่บนทางมอเตอร์เวย์แล้วนะคะ คือเมื่อกี้แบบโอ้โหเป็นชั่วโมงนะคะ คือแบบนั่งได้แบบหัวสั่นหัวคลอนนะคะ แล้วนะคะอ่า ขวัญก็คงจะไม่ได้ถ่ายตอนที่อยู่ร้านอาหารให้ดูเนาะ แล้วก็นะอ่าสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปวิดีโอก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ แล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะสลามอะลัยกุมค่ะ Sun is waving.